สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภัตตาพงษ์ปัญญานะคะ
และดิฉันชื่อนางสาวผุสดีทองจอมวิไลค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ เป็นตัวแทนจากสภานักเรียนจะพามาเยี่ยมชมบรรยากาศงานฉีดวัคซีนโรงเรียนธัญบุรี และเดี๋ยวพวกเรานะคะ จะพาไปสัมภาษณ์น้องๆที่มาฉีดวัคซีนวันนี้ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
เด็กชายอัศจรรย์เพิ่มสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าอัดค่ะ
อยู่ห้องไหนคะ
มหนึ่งทับสามค่ะ
น้องรู้สึกยังไงคะกับการที่ได้มาฉีดวัคซีนที่ดีที่สุดของประเทศนี้แล้วอะคะ
รู้สึกดีแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ชื่อณัฐาสุสกุลค่ะ อยู่มห้าทับหนึ่งค่ะ
การจะได้ฉีดวัคซีนแล้วรู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรบ้างไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
แล้ววันนี้เราได้เตรียมตัวอะไรมาบ้างกับการมารับวัคซีนครั้งนี้
นอนพักผ่อนได้เพียงพอค่ะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆค่ะ
น้องรู้สึกยังไงกับการที่มารับวัคซีนวันนี้บ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็กลัวเป็นลม
โอเค แล้วน้องได้เตรียมความพร้อมยังไงก่อนที่จะเข้ารับวัคซีนบ้างคะ
ก็นอนให้ครบแปดชั่วโมงค่ะ แล้วก็กินข้าวเช้าให้แบบว่าตรงอะไรอย่างนี้จะได้ไม่เป็นลม
รู้สึกยังไงบ้างที่จะได้รับวัคซีนแล้วเนี่ย
ดีใจครับดีใจรอรอมาหลายเดือนแล้ว
ชื่ออะไรคะ
โบนัสค่ะ
เอ่อ อยู่ชั้นไหนเอ่ย
มห้าค่ะ
โบนัสได้เตรียมตัวอะไรกับการที่มารับวัคซีนบ้างวันเนี้ย
ก็นอนไวค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะ
ๆ น้องรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้รับวัคซีนแล้ว
ก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นแล้วก็แบบว่าเหมือนป้องกันตัวเองด้วย
พอได้รับวัคซีนแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บนิดนึงค่ะตอนฉีด
น้องรู้สึกยังไงกับการที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วคะอาการเป็นไง
รู้สึกช่วงแรกๆปวดครับ แต่หลังๆรู้สึกดีขึ้นครับ
มีอาการอะไรไหมกับการที่เพิ่งได้วัคซีนมาเมื่อกี้เลย
ก็ไม่มีค่ะ
น้องได้รับวัคซีนแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ปกติดีครับ ปวดแขนนิดหน่อย
ปวดแขนนิดหน่อยเนาะ น้องได้เตรียมตัวยังไงกับการมารับวัคซีนวันนี้บ้างคะ
ก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอผมทานอาหารให้อิ่มแล้วก็ดื่มน้ำไม่เยอะครับ
ความประทับใจที่โรงเรียนได้การจัดการเรื่องวัคซีนแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย คุณแม่ประทับใจยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากค่ะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเวลาโอเคค่ะ
เออตัดสินใจนานไหมคะที่จะให้ลูกหลานของคุณแม่เนี่ยมารับวัคซีนที่โรงเรียน
ไม่นานค่ะ
ไม่นานนะคะ
ตัดสินใจทันที
ลูกคุณพ่ออยู่มไหนแล้วคะ
เอ่อมหนึ่งครับ
คุณพ่อคิดเห็นยังไงกับการจัดระเบียบของการรับวัคซีนวันนี้บ้างคะ
ก็ถือว่าขั้นตอนในการจัดระเบียบของโรงเรียนก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีการแบ่งแยกแล้วก็แต่ตามจุดเนี่ยชัดเจน แล้วคุณครูก็ทำงานค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ การสื่อสารก็ค่อนข้างดีครับ
คุณพ่อกังวลในการให้ลูกๆมารับวัคซีนนี่คุณพ่อคิดนานไหมคะ
อ๋อไม่เลยครับเพราะตั้งแต่ทราบข่าวก็ให้มาเลย เพราะว่าอยากให้ให้น้องเนี่ยได้เรียนตามปกติ แล้วก็เรื่องดีเนี่ยในข้อดีนี้ก็คือว่าได้รับวัคซีนด้วยใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการชฎาพรเทียนสิริพิพัฒน์วันนี้ในนามของตัวแทนนักเรียนโรงเรียนธัญบุรีนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ณ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ กล่าวถึงความเป็นมาในการรับวัคซีนนักเรียนของโรงเรียนธัญบุรีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกๆธัญบุรีทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่โรงเรียนของเราเป็นจุดรับวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งให้กับลูกๆของเรานะคะ ในวันนี้เป็นวันแรกก็จะเป็นเด็กนักเรียนชั้นม หนึ่ง แล้วก็ชั้นม สอง ในบางส่วนนะคะบางห้อง เพราะฉะนั้นก่อนอื่นผอ.ต้องขออภัยลูกๆทุกคนนะคะ ที่โรงเรียนเราเนี่ยอาจจะได้รับจัดสรรวัคซีนอาจจะช้ากว่าโรงเรียนอื่นในเขตพื้นที่เดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามโรงเรียนของเรานะคะก็ถือว่าเราได้รับจัดสรรวัคซีนทั้งรอบหนึ่งรอบสองในคราวเดียวกัน แต่วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีๆ เห็นลูกๆทุกคนนะคะ ไม่ได้เห็นหน้ากันนาน ถึงแม้ว่าจะเรียนออนไลน์ที่บ้าน พอกลับมาที่โรงเรียนก็ปลื้มดีใจที่ลูกๆของเราเป็นเด็กเรียบร้อย แต่งกายสุภาพ กลับมาโรงเรียนผมเผ้าก็ยังอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนนี่เป็นสิ่งที่ผอ.เดินชมมีความภาคภูมิใจกับลูกๆของตัวเองนะคะว่าลูกๆของเราเนี่ย เรียนออนไลน์ที่บ้านเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็อยู่ในกฎระเบียบ ทีแรกผอ.ก็วิตกกังวลว่าลูกๆของเราจะมาในสภาพไหน แต่พอเห็นลูกๆแล้วนะคะนั่นก็หมายความว่าลูกๆของเราก็เป็นลูกธัญบุรีที่น่ารัก และก็ในการเตรียมการรับวัคซีนในครั้งนี้นะคะ ต้องชื่นชมนะคะชื่นชมคณะทีมงานคุณครูเราด้วย ซึ่งเป็นคุณครูในบุคลากรโรงเรียนของเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำให้ภาพบรรยากาศวันนี้ออกมาดีที่สุด และก็ให้บริการลูกๆได้อย่างทั่วถึง และก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการรับวัคซีนที่ห้องประชุมใหญ่ของเรา ซึ่งเป็นห้องที่ มีบรรยากาศที่ดีนะคะ แล้วก็มีเพลงคอเบาๆก็สร้างบรรยากาศให้กับลูกๆของเรามีความสุข แต่อย่างไรก็ตามในวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราดีใจและก็ภูมิใจร่วมกันทั้ง บุคลากรลูกๆผู้ปกครองนะคะ ที่เราได้มีโอกาสได้รับวัคซีนกันแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็ก็กำลังอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครรังสิตนะคะ
ตอนนี้นะฮะสถานการณ์ดีกว่าว่า ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยนะฮะมีการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นชิโนฟาร์มนะครับเป็นวัคซีนทางเลือกหรือวัคซีนอื่นๆนะฮะที่รัฐบาลจัดให้เนี่ยนะฮะตอนนี้ในจังหวัดปทุมธานีของเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีการได้รับวัคซีนแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องขอขอบคุณจริงๆนะฮะจากทั้งทางโรงเรียนเองแล้วก็โรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะฮะที่เราร่วมมือกัน นะฮะที่ทำเพื่อน้องๆนะฮะเยาวชนทุกๆท่านนะฮะแล้วก็คุณภาพชีวิตของเรานะฮะ ต่างๆเนี่ยกลับคืนมาให้โดยเร็ว นะฮะตอนนี้นี่คือสิ่งที่เทศบาลเราเองนะฮะก็กำลังเร่งทำอยู่จากเมื่อกี้เนาะเดินเดินมาเนี่ยก็บอกว่าน้องๆเนี่ยบางคนก็กลัวกลัวเข็มเนาะแล้วก็บางคนก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆได้รับวัคซีนไปแล้วนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะฮะท่านก็มีดำริที่อยากจะเร่งเปิดเรียนให้กับน้องๆทุกคนนะก็รออีกนิดนึงนะครับขอให้น้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะฮะออนไซต์นะฮะก็ตั้งใจเรียนเพื่อเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไปและเราได้ทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากนะครับ